จากเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นพอมองภาพออกอย่างครับว่า มันมีกระบวนการ ที่สนับสนุนกบฏมุสลิมที่ยึดไทยอยู่ นะฮะแล้วเป็นใครอย่างไรนะครับหลายๆคลิปหลายๆรายละเอียดก็คงจะมีคำตอบหรือท่านผู้ชมอาจจะคิดขึ้นมาเองได้แล้วนะฮะยังไม่หมดครับวันนี้ฮะยังเหลืออีกเรื่องสองเรื่องนะครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ไม่บอกไม่ได้เลย เพราะเป็นเรื่องใหญ่มากๆซาอุฮะ ประเทศซาอุ อีกแล้วนะครับอิสลามนะฮะจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยครับ อ้างว่าจะมาทำคลังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับจะมาสร้างพัฒนาประเทศไทยเรานะฮะสร้างคลังน้ำมันขนาดใหญ่เทียบเท่าสิงคโปร์เลยตอนแรกผมฟังคลิปนี้แล้วนะฮะผมก็ยัง มันจะมาไหมไหนอะยังไม่เอะใจนะฮะแล้วก็มีสื่อไปช่วยกันลงว่าจะมีการสร้างงานอย่างงู้นอย่างนี้ปรากฏว่ามาเอะใจตอนไหนทราบไหมครับ แล้วน้ำมันของใคร มันจะมาสร้างคลังน้ำมันขนาดใหญ่ใช่ไหมครับเทียบเท่าสิงคโปร์ แล้วคำถามครับ แล้วน้ำมันของใคร น้ำมันของซาอุเหรอ หรือน้ำมันของในที่มีอยู่ในเมืองไทยแล้วขุดขึ้นมาทำเป็นคลังน้ำมัน แล้วถ้าทำแบบนั้นทำไมประเทศไทยเราไม่ทำเอง ถ้าเรามีน้ำมันอยู่แล้วอะทำไมเราไม่ทำขึ้นมา ทำไมเราต้องเอาซาอุมาลงทุนมาสร้างคลังน้ำมันแล้วมาขุดน้ำมันในเมืองไทย โป๊ะแตกเลยฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูคลิปนี้ครับมันกำลังมีการบิ้วกันนะฮะเพื่อที่จะมาลงทุนนะครับทำคลังน้ำมันขนาดใหญ่แต่หัวใจคือน้ำมันของใคร ถ้าเป็นน้ำมันของไทยอยู่แล้ว เราก็ขุดขึ้นมาเองได้ ขายเองได้ทั้งประเทศทั้งโลกเลยทำไมต้องไปผ่านให้ทำไมต้องไปให้ซาอุเขามาทำ นี่ไงครับ กำลังใช้แผนฉ้อฉลอีกแล้ว นี่ไงครับ เจองูต้องเจอแขกต้องตีแขกเพราะอะไร นี่ไงครับ เดี๋ยวดูนะครับ
ผู้ชมครับด้วยความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างประเทศไทยกับซาอุดิอาระเบียตอนนี้น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าบรรดานักธุรกิจภาครัฐภาคเอกชนของซาอุดิอาระเบียนั้นเตรียมที่จะเข้ามาลงทุนที่ภาคใต้ของประเทศไทย โดยจะมีการตั้งคลังน้ำมันนะครับรวมไปถึงพัฒนาเรื่องของปิโตรเคมี และจะปั้นให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางเรื่องของพลังงานในภูมิภาคอาเซียนครับ
แต่คำถามครับน้ำมันของใครฮะท่านผู้ชมครับ ลองมาพิจารณากันดูครับว่าถ้าซาอุมาตั้งคลังน้ำมันเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าใช้น้ำมันของใครครับมาตั้ง ถ้าวางแต่คลังแล้วไม่มีน้ำมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะแล้วน้ำมันที่จะมาตั้งเนี่ยเป็นของใคร